แม่น
เสร็จหรือยังเจ๊ตัง
เสร็จแล้ว
แต่ว่ากันซื้อ19กับ82แล้วมื้อเช้าซื้อลอตเตอรี่
ครับ ตัดไปแล้ว
ตัด82กับ19
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าจั่งเที่ยก็ย้านมันมาเบิ้ลแหม
ครับ ถ้าเบิ้ลเบิ้ลตัวใดพ่อ
ห้วย คันมันเบิ้ลมันย้านมันเป็น88โอ้822อิหยังไปก็8
อ๋อ22เหรอครับ
เออ มันเลขมันไปสูงแล้วย้านมันลงต่ำแหม
อืมครับ
อืม
จ้ะ
แต่ว่า ในอันนี่มันน่ะมันมี829 829 8
อ๋อ
829 812นี่แหม
ครับเดี๋ยวผมไปเอาตำราครับ
ถ้าเลข
ขอบคุณค่ะ ใครกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากค่ะ
ตัวบนเด้ตัวบนคืองวดมื้อนึงมันมีอยู่อัน ไอ้อัน6 609แล้วก็98 089แล้วก็978มันบ่ได้เอาให้เบิด มันยังขาดอยู่ชุดหนึ่งน่ะชุดอัน
ค่ะ ค่ะ
789น่ะ ชุด 789บ่ได้ให้ช่วงหนึ่งนั่น
อิหยัง งวดเมื่อกี้นี่นะ
เออมัน
อ้าว
สูตรบนไหม มันสิมี
ก็เฮ็ดแนวนั้นแล้วพ่อ
6 609แล้วก็ไอ้
ค่ะ
098 089
ค่ะ
แล้วก็978นี่มันมี3ชุดแต่ว่า
อืม
<laughs> บ่ได้ให้
ให้สองชุด <chuckles>
เอามาให้ไป2ชุด เลข
ชุดที่
ค่ะ
บนน่ะ
ถือเพิ่นบ่ให้เนาะพ่อเนาะ
เออ มันมักจะเป็นไงวะ แต่ว่าเลขอัน59นั่น มันบ่มาละไทยมันก็มาลาวคือเก่า เห็นบ่ยามแลงมามัน
ตัวใดพ่อ
มาลาวคือเก่า
ถ้าบ่มาไทยมันก็มาลาวคือเก่าว่าติ
เออ มันขึ้นไปหาไทยหาลาวคือเก่าเพราะว่าเลขมันมานำกันว่า
อืม ค่ะ
มื้อเลขลาวออกมันออก2774 มันมาออกเลขไทย77
ค่ะ ค่ะ
อืมจ้ะ
มันมีตัวหนึ่งมาจนได้
อื ม
จ้ะ
แต่ว่าคนเขาจะเบิ่ง มื้อแลงนี่มันสิออกหยังนี่จังซี่นะ <laughs> ลาวสิออกหยังมื้อแลงนี่
FC มาใหม่เพิ่นว่าพ่องวดนี้มีเลขวิ่งตัวใดเพิ่นว่า
เลขวิ่ง
เด่นตัวได้พ่อ
เลขวิ่งบ่ พ่อมักหนึ่งเด้
จ้ะ
ฮะ
มักหนึ่ง
งวดนี้บ่พ่อ
แม่น
วันนี้พ่ออุดมให้วิ่งหนึ่งบ่ค่ะ
หนึ่ง
อ๋อ
เด่นหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พ่อบอกว่าให้วิ่งหนึ่งนะคะ FC
หนึ่งนี่ล่ะแต่ว่ามัน
พ่ออุดมให้วิ่ง
จักสิบนสิล่าง บอกบ่ได้ แต่ถ้าสิให้นี่ก็ยังว่าสิให้อัน1961อยู่
ถ้าวิ่งเนี่ยพ่อจะให้ตัวใดก็จ้า
ให้หนึ่ง
ให้หนึ่งตัวเดียว
แม่น
หนึ่งตัวเดียว
แล้วก็ จับคู่ก็เอา1 1961เท่านั้น
19กับ61เท่านั้น
เอาสองคู่เนี่ยบ่ต้องเอาหลาย
ค่ะ
1961ไปเลย เพราะว่า ย่านมันปีนนะ
หืม
ย่าน
กันไว้แม่นบ่คะ
เก้าปีนหกย่านหกปีนเก้านะ
จ้า
เลยให้จังซี่
ว่าจะใดก็ย่านหยังย่านมันปีน
เพราะว่า ให้งวดก่อนก็ให้119แล้วนำคามันมานำคนบ่มันมักจะมานำคน
ค่ะ
อืมจ้ะ
เลยให้ไว้อีก แต่
อืม
กันไว้กัน61ไว้จริงๆ
กันไว้61จริงๆนะให้ 91
กัน เก้ากับหกก็จับใส่กันได้แต่ว่าพ่อบ่จับ ก็จับใส่ได้
แต่ว่าตัวเด็ดตัวเด่นที่สุดนะคือ91 วิ่งนะวิ่งหนึ่ง
91
ตัวเด่นที่สุด91วิ่งหนึ่งขอให้มานะครับเฮงๆคุณนิ
ไปกลับผมเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
พร
1991
เอาซ้ำนี่ล่ะคัน มันเพราะว่า
นิพนธ์บ่
เพิ่นเบิ่งกันสมมุติว่าเพิ่นเบิ่งหลายช่องหลายนี่มันก็หลาย
จับสนเนาะ
จักเดียว <laughs> แต่มันกันถือก็คือถือไปนะ
ค่ะ
ถือคือถือบ่ถือคือบ่ถือแล้ว
เพราะว่า พอมัน ให้มาเน้นๆ19วันนึงมันบ่ออกซื่อๆถ้ามันมาออกวันนี้มันอยากน้ำคนแหม
ค่ะ
จ้ะพ่อ
เลยเอาตัวเดียวเลย
อ๋อ
แต่ว่า61น่ะกันไว้น่ะ
หมายความว่า
มันปีนได้นะ
เลขมันปีนได้
แม่น
ถ้ามันออกมันสิมาออกงวดนี้คือตัวใดพ่อ พ่อมั่นใจไหม
ก็มั่นใจก็1991นี่แหล้วหลาย แต่ว่า ให้จัดไว้คือกันนั่นล่ะ61 16ก็ได้
กันไว้บ่
แม่น
แต่ขีดเส้นใต้ไว้เนาะครับเนาะ 1661สำหรับแนวทาง
แม่น
ตัวที่มั่นใจคือ 91นะคะ
3ตัวเราพอมากตัวใด
สามตัวนี่
FC วิ่งหนึ่ง
เอายังเป็นหลักร้อยพ่อ
สามตัวพ่อ ก็มักไก่เก่าคือเก่าเด้
เก้าหยังค่ะ
919หรือว่า 991
เก้า เก้ามันบ่ เก้ามันสิมาอั่น829จังซี่แหม928อิหยังนี่
จะ
ครับ
928
เออ
แสดง
สามตัวนี่ล่ะ
ครับ
928
แสดงว่าพ่อมันใจ1991เป็นล่างตัวนี้
แม่น
892สิบ่ครับ
เออ892 29เออ928 829อิหยังนี่
829
สามตัวนี่ให้ตัวใดก็พ่อ
เอา829นั่นล่ะ
สามตัวให้829พอว่าให้829เด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขสามตัวหางเดียวเม็ดเดียวแม่นบ่จ้า
แม่น
อ่ะสามตัวให้ 829นะคะ
นึกว่า แล้วทุนเนาะพอเนาะ ก็ต้องซื้อหลาย
หางเดียว
ตัดเล่นนะคะ ไป
829
เม็ดเดียว
กลับ
829 892นี่
นะคะ
ไปกลับเอา
ค่ะ
ไปกลับเอา
อา
82 892นำ
ค่ะ
892
เพราะว่า พ่อเบิ่งคำนวณเบิ่งไอ้มันออกมาแล้วมันออก392บ่
อืม
ค่ะ
3 นี่อาจจะเป็น8ได้
ค่ะพ่อ โอ้3กับ8แปลงใส่กันเลยบ่
มันขามันมาเป็น892
ค่ะ
เพราะว่าเลขสุดท้ายมันมักจะออกแต่ตัวเก่า ก็เลยเอาเป็น892ไปเนี่ย
892นะคะพี่น้อง
ส่วนมากคนซื้อเลข2ตัว 98 89นี่
อืม
มันอาจจะมีตัวที่3มาเพิ่ม
ส่วนมาก
ตัวที่ 3มาเพิ่มมันสิบ่ถูก
ค่ะ
ใจพอมาก829หรือ892
892แล้วผมว่า
892เราเทวงกลม FC เพิ่น
นี่แหละ
เพื่อเพิ่นขึ้นหน่อยนะครับ
แม่น
ให้เพิ่นเอาตัวนี้เนาะครับเนาะ
แล้วก็ตัดซื้อนำแน่
ครับ
ตัดซื้อไอ้92 82ใช่ไหม
ครับ
บ่ซื้อนี่หรอกก็ซื้อ
จ้ะ
ตัดวินวินแล้วเนาะครับเนาะ
8 ไอ้ซื้อ82กับ92
ครับ
ค่ะ
อันน้อยๆแคนๆ
น้อยๆแขนๆนะคะ ตัวเลขของอีพ่อบ่ได้ให้หลายนะคะ สำหรับตัวเลขของคุณพ่ออุดม
มันมาตามสูตรเลยพอ
สูตรเด้
ครับ
เพราะว่าสูตรบางนึงมันก็ไปที่แต่ว่า มันจับให้แค่2ชุด ให้แต่สูตรให้แต่
สูตรงวดที่แล้วนี่ถือแม่นบ่พ่อ
089มันบ่
ค่ะ
ครับ
ครับไอ้ ครับงวดก่อนนั่นให้609 บัดนี้มาให้ที่หลังมาให้089บัด789บ่ให้มันมานำสูตรเลย
ค่ะ อืม ค่ะพ่อ
ครับ
นี่คันถ้ามีศูนย์นี่ก็ คือ มันจะต้องเป็น820
ค่ะ
802ไปสิตัวชุดหนึ่งอีกอ่ะ
อืม ค่ะ
นั่นล่ะ ถ้ามันลงต่ำนี่มัน
อืม
ถ้าลงต่ำถึงศูนย์น่ะ มันจะเป็น820หรือ802ไปเสีย
โอเค ตัดไปตัดมาเนาะ
แม่น
ถ้าเลขมันลงต่ำนะคะพ่อว่าเอาให้ FC ได้เบิ่งแม่บุญธรรม
ถ้าเลขลงต่ำเนี่ยเลขบนลงต่ำเนี่ยมัน
ให้ FC ดูนะคะสำหรับตัวเลข
ปีกายมันก็ออก ปีกายมันออก 962มันวันแน่มันอาจจะเป็น92งวดนี้บน
ครับ
ค่ะ
น่ะ
ไปตัดเอาเนาะพอเนาะ
แม่นตัดเอาอยู่
อ่ะโชว์
สำหรับ
ในนั้นล่ะ
ตัวเลขให้ FC หน่อยจ้า
แนวทาง 3ตัวนะครับ 892นะครับคุณพ่ออุดม
ขอดูเลข
เพราะว่า
เพิ่นให้
ศูนย์น่ะผู้ใดก็ว่าแต่ศูนย์ล่ะศูนย์มันทั้งบนทั้งล่างเด้
หน่อย
ครับ
สูตรอ่ะ มันสูตรบนสูตรล่างมีหมดศูนย์แต่ว่า มันสิมาอยู่บอกว่ามันดังหลายผู้ใดก็ว่าแต่ศูนย์ศูนย์น่ะ
ค่ะ
มีแต่คนมีสูตรบ่พ่องวดนี้
แม่น
แต่ว่า2ตัวนี่พอมัก1เก่าเนาะ
ผมมัก19กับเป็น61จังซี่
ครับ19กับ61
ตัวเลขของพ่ออุดมเด้อพี่น้องในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ
หนึ่งกับบ่ท่านมาโดนเลยเด้หนึ่งก็ได้
พ.ศ. 2568 งวดนี้พ่อบอกว่าวิ่ง 1 19 91 16 61 829 แล้วก็ 892
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็ตัดซื้อ82
เออ
ค่ะ
อย่าลืม
92แต่ให้สองอยู่ท้าย
ให้สองอยู่ท้าย
ค่ะ
ให้สองอยู่ท้ายเด้อนี่
ค่ะ
กับบ่แน่ก็จะ บนล่างน้ำจักหน่อยก็ได้ล่างติดล่างน้ำจักหน่อยก็ได้
ให้ตัดสองตัวเนาะ
มันสิเป็น92 82ที่แม่
ครับ
ล่าง
อย่าลืมตัดเล่นสองตัวนะคะ
ถ้ามันสิลงล่างเด้
มันน่าจะมาลักษณะแบบนี้เนาะ
แม่นเพราะว่ามันลงล่างได้นะสูตรนี่
ครับ
สูตรตัวนี้ มันสิลงล่างได้
สามารถลงล่างได้ แต่92มาก่อนเนาะ
เป็นแนวทางของพ่ออุดมด้วยค่ะพี่น้องนะคะ
แม่น
พ่ออุดมให้มาแล้วนะคะงวดนี้เน้นๆนะคะ FC
เพราะว่า19นี่ มั่นใจว่า
ครับ
เน้นๆเลยเด้ งวดก่อน
ให้เน้นเลยใช่ป่ะพ่อ
งวดก่อนนั่นก็ได้ บาดเขาเตือนมานำก้นเพราะว่าหาเก้าเข้าหามันมาแล้วแล้ว
อืม ตัวมันตามมาแล้วก่อนเนาะ
แม่น
ขอบคุณค่ะ
อั นนี้เป็นแนวทางของพ่ออุดมนะคะ
ขอบคุณคุณพ่ออุดมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ